ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า
ขอสักช็อตดิ ในแบบพร้อมมาก
วันนี้พาทุกท่านมาที่คาเฟ่นะคะแคนนารีนะ ตอนนี้กำลังเปิดนะคะทุกคนไปดูกันเลย
เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปทำ
อ่านี่นี่กุหลาบมอนตัวจริงเลย
ที่แบบกล้อง
ไปกันค่ะ ไปร้านกาแฟกันทุกคน นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ไว้ถ่ายรูปนะ ด้านข้างเป็นน้ำตกค่ะ สวยงาม น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
ที่ที่ที่เหลือพื้นที่ข้างหน้าที่เป็นระเบียงที่
สวยงามค่ะ
มาดาม มาดาม จะเป็นเอ่ออังกฤษก็จะดูต้นไม้
อีกหนึ่งมุมสวยๆค่ะทุกคน เก็บมาฝากแล้วนะ ใครต้องการมุมสวยๆถ่ายรูปนะคะ เชิญได้เลยที่ร้านกาแฟที่นี่เนาะ เออ นี่ค่ะมีสะพานด้วยนะ จะพาทุกคนข้ามสะพานไปค่ะ
แล้วใครจะสั่งต้องสั่งให้เขาเดินมา
ไปกันจ้า ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามขุนเขา เอ้ยไม่ใช่ รับน้ำหนักได้เท่าไหร่เนี่ยสะพานเนี้ย <laughs> สะพานนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ฮึบ
แต่มันแดด
สวยค่ะทุกคน เออ นี่คือด้านในร้านกาแฟนะคะ ได้เวลาไปชิมกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ โอเค ไปทางนี้ดีกว่าค่ะ ไปค่ะ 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 ได้เวลาชิม ข้ามสะพานเพื่อไปกินของอร่อยกันจ้า ของอร่อยในฝัน แดมทะแดมทะแดม
ไม่หันแล้วเขาเจาะ
เขา
ภูเขาไฟระเบิดพังหมดแล้ว
Happy birthday to you
อีกหนึ่งมุมค่ะ ที่ถ่ายรูปแล้วจะสวยมากๆเลย นั่นก็คือทุ่งคอสมอสเล็กๆตรงนี้เลยจ้าทุกคน สวยงามค่ะ ถ่ายรูปด้วยกันค่ะ จบกันแค่นี้นะคะทุกคนทักทายและลากันไปด้วยทุ่งคอสมอสด้านหลังค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าโอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ